สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับสวนเพาะพันธุ์รักนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube Nakris หนูประสิทธิ์นะครับ จะพาทุกท่านนะครับมาดูนะครับ วันนี้ก็ เพิ่งเข้าวงการนะครับ มะพร้าวบอนไซนะครับ ผมก็ ผิดถูกนะครับ ประการใดก็ติชมกันได้แนะนำกันได้นะครับ ผมนี่คือผมเพิ่งเข้าวงการนี้ได้ประมาณสัก3 เดือนแล้วนะครับ ก็ลองผิดลองถูกนะครับ ก็ตามที่ชอบนะครับ มีแบบกรีดหักบ้างนะครับ แต่นะครับคือถ้า พี่ๆนักนะฮะพวก นักเซียนพี่ๆที่มีความรู้นะครับ ก็ขอคำแนะนำขอคำติชมด้วยนะครับ ผมว่าของผมนี่ต้องทำยังไงเพิ่มนะครับ ของผมต้องแก้ไขยังไงนะครับ ก็เนี่ยครับนี่คือผลงานของผมที่นะครับ ผมลองผิดลองถูกมานะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า จะดีหรือว่าไม่ดียังไงก็อยากนะครับฝากพี่ๆนะครับ ผู้ที่มีความรู้มากกว่านี้นะครับ นี่คือนะครับ บอนไซนะฮะมะพร้าวบอนไซ นะครับ ผม ก็ มีความชอบนะครับในเรื่องของต้นไม้นะครับ แล้วก็ชอบในเรื่องของการ ตกแต่งต้นไม้มากขึ้นนะครับ ตั้งแต่ยุคโควิด 63 นะครับ ตั้งแต่ 63 เลยก็นี่เป็นการ เข้าวงการเรื่อยๆวงการเรื่อยๆนะครับ ผมก็นี่เป็นบอนไซ นะครับมะพร้าว นี่ครับ ผมใช้มีดธรรมดากรีดนะครับ ก็มีรอยที่แบบไม่สวยไม่งามนะครับ ก็ดูจากพี่ๆที่มีประสบการณ์สอบถามนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ เรียนรู้กันไปนะครับ เรียนรู้กันไปศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับ ติชมแนะนำได้นะครับ ติชมแนะนำได้นะครับ อันนี้ก็ผมเอามาตั้งในบ้านนะครับ ตั้งโชว์แล้วนะครับ เพราะผมมีความเชื่อว่านะครับมะพร้าวเนี่ยจะทำให้เรานะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ มากยิ่งขึ้นนะครับนี่ความเชื่อของผมที่สาเหตุที่ผมเข้ามานะครับ ในวงการของบอนไซต้นมะพร้าวนะครับ นี่ก็มีหลายคนนะครับ ก็แนะนำมะพร้าวมามีก้านทรงก้านส้มอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ยังหาไม่ได้เลยนะครับ ใครมีก็แบ่งปันกันได้นะครับ ก็ หากสวยๆถูกตาถูกใจใครต้องการที่จะนะครับ พาไปประดับที่บ้านก็ มีแบ่งปันด้วยนะครับ มีแบ่งปันด้วยนะครับ นี่ เนี่ยครับ นี่เลยนะครับ ก็มีหลายอย่างเลยนะครับ ก็เรียนรู้ศึกษานะครับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ ในช่วงโควิดนะครับ อย่าไปซีเรียสมากนะครับ กับโควิดนี่เลยนะครับ โอเค นะครับ โอเคมากๆเลย นะครับ ก็ วันนี้นะครับทั้งวันก็ใช้เวลาอยู่กับมะพร้าวนะครับ นี่เลย นะครับ อยู่กับมะพร้าวก็ขัดขัดถูถูใช้มีดนะครับเฉือนๆไม่มีอุปกรณ์อะไรมากมาย นะครับ ขัดขัดถูถู นะครับ ก็ฝากนะครับ ฝาก ทุกท่านนะครับ ใครมีความรู้เพิ่มเติมแนะนำคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ว่าผมต้องทำยังไงเพิ่มเติม ผมต้องดูแลยังไง ผมต้องดัดยังไง ผมต้องกรีดยังไงนะครับ ผมจะน้อมรับทุกคอมเมนต์นะครับ น้อมรับทุกคำติชมเลยนะครับ ฝาก กูรูนะครับ เพราะผมน้องใหม่มือใหม่หัดขับนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอฝากนะครับ นะครับ ขอฝากมือใหม่หัดขับนะครับ ใน วงการนะครับบอนไซมะพร้าวนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆด้วยนะครับ ผม ก็ติชมกันได้นะครับ ให้ความรู้กันได้ ก็ใช้มีดนะครับ <laughs> ใช้กรรไกรตัดตกแต่ง เรียนรู้ก็ผมเรียนรู้จากช่อง YouTube เหมือนกันนะครับ ผมก็เรียนรู้นะครับในช่อง YouTube เนี่ย ผมเรียนรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็มาพัฒนาเรียนรู้พัฒนาเรียนรู้พัฒนานะครับ แต่นะครับถ้ามีแบบ ผู้ที่แนะนำมาคอมเมนต์มาโดยตรงเนี่ยว่าผมต้องกรีดยังไงต้องใช้มีดแบบไหนนะครับ ก็ขอนะครับ ฝากพวกพี่ๆด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากเพจนะครับ สวนเพาะพันธุ์รักนะครับ เข้าไปพิมพ์ภาษาไทยเลยครับสวนเพาะพันธุ์รักนะครับ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวถ้าผมมีอะไรคลิปหน้านะครับ ทำอะไรเนี่ยผมจะเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ โอเค สวัสดีครับ